Time for teen.
Time for Teen.
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะ ตอนนี้คุณอัศวินโรมประเสริฐก็มาอยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณอัศวินค่ะ
สวัสดีครับพี่ปุ๋ยครับ
พี่ปุ๋ยได้เกริ่นเบื้องต้นกับคุณพัชชีเมื่อสักครู่นะคะ เรากำลังชื่นชมเรื่องของการที่มีกลุ่มคนก่อตั้งสมาคมที่ชื่อตอบโต้ภัยพิบัติประเทศไทย แรงบันดาลใจอย่างไรจึงเกิดขึ้นมาถึงรวมตัวกัน แล้วก็ก่อตั้งสมาคมนี้ขึ้นมาคะ
เป็นกลุ่มจิตอาสากลุ่มหนึ่งที่มีความรู้สึกมีความสุขครับจากการให้ได้ให้คืนกับสังคมต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเราเป็นกลุ่มนักธุรกิจกลุ่มหนึ่งนะครับที่ทำหน้าที่ก็คือทำธุรกิจทั่วไปฮะแต่ว่าด้วยความที่เรามองว่าการเดินทางไปสู่เป้าหมายในชีวิตของพวกเราเนี่ยในระหว่างทางที่เราเดินนั้นเนี่ยเราจะต้องสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนด้วยเราจะทำตัวให้เหมือนแม่น้ำนะครับก็คือไหลทุกวันทำทุกวันมีเป้าหมายที่ชัดเจนแต่ระหว่างทางที่เราเดินทางไปสู่เป้าหมายในชีวิตนั้นเนี่ยก็ต้องสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม พี่ปุ๋ยเข้าใจถูกไหมว่าภารกิจส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะใช้อุปกรณ์ที่จริงๆแล้วก็คือเรียนตามตรงว่าคุณอัศวินน่ะเป็นนักธุรกิจด้วย แล้วก็ในทางคู่ขนานกันน่ะก็เอาสิ่งที่ตัวเองผลิตขึ้นมาจำหน่ายนั่นแหละมาช่วยเหลือประชาชนภายใต้สมาคมตอบโต้ภัยพิบัติแห่งประเทศไทยถูกต้องไหมคะ
ครับเข้าใจถูกครับผม
พี่ปุ๋ยเข้าใจว่าสิ่งที่ทางบริษัทเนี่ยมีเนี่ยเน้นหนักก็คือเรื่องของยานบังคับหรือว่าโดรนไม่ว่าจะเป็นโดรนทางอากาศแล้วก็โดรนใต้น้ำใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืมพี่ปุ๋ยได้ยินข่าวเรื่องนี้โดยเฉพาะกิจกรรมของสมาคมเนี่ยจากเคสของน้องมาวินที่เขื่อนศรีนครินทร์เรื่องของที่เราตามล่าหาร่างของน้องมานานกว่า ยี่สิบ วันน่ะเนาะตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นส่วนเดียวเท่านั้นเองจากกิจกรรมอีกหลายๆครั้งที่เข้ามาช่วยประชาชนน่ะนะคะขอเล่าจากตรงนี้ก่อนก็แล้วกันแล้วก็ย้อนกลับไปว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีส่วนร่วมกับภาครัฐในภัยพิบัติเรื่องอะไรบ้างนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยภารกิจของน้องมาวินเนี่ยเราเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นทีมงานของสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติที่มีเทคโนโลยีเรื่อง unmanned เกี่ยวกับโดรนใต้น้ำนะครับเป็นโดรนที่ใช้สำหรับการ
ค่ะ
survey ใต้น้ำหรือว่าค้นหาต่างๆสำรวจใต้น้ำเนี่ยเอามาร่วมกันในการค้นหาน้องมาวินด้วยนะครับด้วยความที่พื้นที่เขื่อนศรีนครินทร์ณตอนแรกเราเองก็ไม่ทราบนะครับว่าความลึกขนาดไหนที่จะต้องให้นักประดาน้ำลงได้มั่งไม่ได้มั่งอะไรเงี้ยเราก็ศึกษาแล้วแล้วก็ถามผู้เชี่ยวชาญหลายๆส่วนงานแล้วก็ทีมกู้ภัยที่เข้าไปร่วมกันถือว่าเป็นการประสานงานรวมทีมที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเป็นการบูรณาการในภาคเอกชนที่เป็นจิตอาสาหลายภาคส่วนเข้ามารวมกัน
ค่ะ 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 อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ในแต่ละคนมีความชำนาญที่แตกต่างกัน
ค่ะ
เราเองมีความชำนาญในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีพวกโดรน เราก็เอาโดรนเนี่ยนะครับที่เป็นโดรนใต้น้ำเนี่ยเข้าไป support ก็คือไปช่วยในการค้นหาด้วยวิธีการก็คือใช้โดรนดำน้ำลงไป ซึ่งศักยภาพของโดรนเนี่ยลงน้ำลึกได้ถึงสองร้อยเมตรนะฮะแต่ด้วยความที่วันนั้นเนี่ยน้ำลึกประมาณสักเจ็ดสิบเมตรก็ถือว่าลึกมากสำหรับคนที่จะลงไปได้นะครับเราจะลงได้ประมาณ
ค่ะ อื ม ค่ะ
สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร ถ้าลึกกว่านั้นเนี่ยมันก็จะยากก็เป็นปัจจัยหนึ่งเราก็ทำหน้าที่ตรงนั้นจะเห็นว่าตอนเช้าเนี่ยผมก็ทำงานที่บริษัทนะฮะ
ค่ะ
ประชุมอะไรเสร็จเรียบร้อยตกเย็นประมาณห้าโมงเย็นขับรถจากนนทบุรีไปที่เขื่อนศรีนครินทร์ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงห้าสิบนาทีพอไปถึงรถก็จะประมาณสักหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งเราก็ทำหน้าที่เก็บอุปกรณ์ลงเรือเสร็จงานประมาณตีสองนะครับก็จะทำหน้าที่คือโดรนใต้น้ำเราจะค้นหาช่วงเย็นเป็นหลัก
อืม
ก็เสร็จงานมาตีสองทำอย่างเงี้ยอยู่ซ้ำๆซ้ำๆเกือบอาทิตย์นะฮะชนิดแบบไม่ได้นอนเหมือนกันว่ากลับหลังจากนั้นตีสองก็ต้องเตรียมตัวขับรถกลับมาถึงบ้านประมาณตีสี่ก็ได้พักนิดหนึ่งแล้วก็ตอนเช้าก็ทำงานเหมือนเดิมแล้วตกเย็นก็จะทำแบบเนี้ยนะครับด้วยความที่เรามองว่าต้องเจอเรามั่นใจเราเชื่อมั่นนะครับว่าต้องหาให้ได้ต้องหาเจอด้วยความที่เราไปเจอแม่เขานะฮะเขาก็เสียใจอ่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราต้องพยายามให้ถึงที่สุด
อืม ค่ะ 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 พี่ปุ๋ยเรียนถามนิดนึงค่ะเอาเคสของโดรนใต้น้ำนี่ก่อนเนาะอะไรเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้การค้นหายากกว่าปกติอะคะ
หลักๆเลยนะครับถ้าเป็นเคสจมน้ำทั่วไปเนี่ยน้ำจะไม่ลึกมากพอน้ำไม่ลึกมากเนี่ยโดยปกติเราจะเห็นว่าเวลาคนจมน้ำก็จะลอยขึ้นมาใช่ไหมครับเราก็จะเจอจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาลึกประมาณสามสิบเมตรเนี่ยก็จะเจอแต่ด้วยความที่เขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยน้ำลึกถึงเจ็ดสิบเมตรแปดสิบเมตรหนึ่งร้อยเมตรก็แล้วแต่อะไรก็ตามที่หล่นลงไปในพื้นของเขื่อนเนี่ยนะครับมันก็เป็นทฤษฎีใหม่ที่เราเองเนี่ยถือว่าเป็นเคสศึกษาเลยนะครับของชาติเลยนะครับว่าอะไรก็ตามที่หล่นหล่นลงไปในเขื่อนศรีนครินทร์ในความลึกที่ประมาณ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
หกสิบถึงเจ็ดสิบ เมตรขึ้นไปเนี่ยจะไม่มีทางลอยขึ้นมาได้ด้วยแรงกดอากาศที่เยอะมากจนทำให้วัตถุใต้น้ำไม่สามารถบวมหรือว่าอากาศไม่สามารถขยายตัวได้พอขยายตัวไม่ได้ทำให้โอกาสที่จะลอยขึ้นมานะครับเหนือผิวน้ำทำไม่ได้อันนี้เป็นส่วนที่ที่เราได้เห็นทฤษฎีหนึ่งคือเพราะเพราะหลังจากเราได้ทำการปฏิบัติการเก็บกู้ร่างของน้องมาวินนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ก็พอถึงระยะหนึ่งที่เราได้กู้ขึ้นมาถึงระยะประมาณ ยี่สิบ เมตร ก็ทำให้เราได้เห็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เป็นเคสศึกษาในอนาคตนะครับว่าเมื่อไหร่ที่ร่างของมนุษย์เนี่ยขึ้นมาในระดับความสูงที่อากาศหรือว่าแรงกดอากาศเบาบางลงนะครับก็จะทำให้เกิดการขยายตัวอย่างฉับพลันและรวดเร็วแล้วหลังจากนั้นจะทำให้เกิดการลอยตัวได้เพราะฉะนั้นถ้าต่ำลึกลงไปเนี่ยจะไม่สามารถลอยได้เลยอันนี้เป็นเคสหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าอ้อร่างคนที่อยู่ในน้ำลึกขนาดนี้อุณหภูมิขนาดนี้ระยะเวลาขนาดนี้สามารถคงสภาพอยู่ได้นานกว่าปกติถึงสี่เท่าถึงห้าเท่าเนี่ยเป็นเคสศึกษาหนึ่งที่ทุกฝ่ายนำเป็นบทเรียนนะครับว่าอ๋อถ้าเราเจอแบบนี้เราจะต้องทำอย่างไรเรายังมีโอกาสแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะอันนี้เป็นความรู้ใหม่เหมือนกันนะเพราะปกติทุกคนคาดหวังว่าระยะเวลาหนึ่งก็จะลอยขึ้นมาเองแล้วแต่อันนี้ไม่ใช่ละ
ใช่ครับ
แล้วอันนี้เป็นเพียงหนึ่งใน กิจกรรมหรือว่าหนึ่งในภารกิจที่เคยเข้ามามีส่วนร่วมกับภาครัฐในการช่วยสังคมอะนะคะ แล้วมีกิจกรรมอื่นๆหรือว่ามีเหตุการณ์อื่นๆอีกไหมคะที่ทางสมาคมได้เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือหรือช่วยกู้ภัยอะคะ
จริงๆแล้วสมาคมทำหน้าที่ในหลายภารกิจที่อยู่เบื้องหลังหลายเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์สำคัญนะครับยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ช้างตกเหวที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ย้อนกลับไปนะเราได้ตามข่าวกันก็คือมีช้างจำนวนสิบเอ็ดตัวนะฮะเป็นช้างป่าตกเหวนรกที่เขาใหญ่โดยโดนน้ำป่าพัดตกลงไปตอนแรกสำรวจด้วยสายตาปกติเนี่ยก็เห็นว่ามีช้างแค่ห้าตัวเท่านั้นที่ตกลงไปแต่หลังจากนั้นได้รับการประสานงานจากทางอุทยานนะครับขอสนับสนุนในเรื่องของโดรนเนี่ยจากสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติเพื่อไปสำรวจให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งก็ปรากฏว่าเราเจอช้างที่ตกเหวนรกเพิ่มเข้ามาอีกห้าตัวกลายเป็นสิบเอ็ดตัวแต่ปัจจัยสำคัญที่สุดก็คือทำให้งานนี้สำเร็จได้ก็คือเราสามารถระบุพิกัดของตัวช้างได้ว่าตัวที่หนึ่งอยู่จุดไหนโดยสองจุดไหนสามจุดไหนทั้งสิบเอ็ดตัวเนี่ยอยู่จุดตำแหน่งไหนแล้วเจ้าหน้าที่ต้องเดินเข้าไปเก็บกู้หรือจัดการกับซากช้างต่างๆเนี่ยในรูปแบบการปฏิบัติงานต้องทำอย่างไรอันนี้เป็นภาพโอเวอร์วิวที่เราได้ส่งมอบให้กับผู้บัญชาการเหตุนั่นเป็นเคสหนึ่งที่ผ่านมานะฮะอีกเคสหนึ่งที่โด่งดังพอสมควรก็คือเคสของการจับหมีควายที่ชัยภูมินะครับเคสนั้นเป็นเคสที่เจ้าหน้าที่เองทราบว่ามีหมีควายหลุดมาแล้วก็มีการทำร้ายชาวบ้านนะฮะเราเองก็ต้องนำโดรนที่ติดตั้งกล้อง
ค่ะ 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 ค่ะ
thermal หรือกล้องจับความร้อนเนี่ยนะครับไปค้นหาหมีควายในป่าอ้อยนะครับว่าเขาอยู่ตำแหน่งจุดไหนแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปยิงยาสลบหรือว่านำหมีควายตัวเนี้ยกลับเข้าสู่ป่าได้ในเคสนั้นเนี่ยเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการนำโดรนไปค้นหานะครับว่าหมีอยู่ตรงไหนนะครับเหตุการณ์สำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ครั้งรุนแรงที่สุดในประเทศแล้วก็ถูกบันทึกไว้ในเคสภัยพิบัติด้วยนะครับก็คือเหตุการณ์โรงงานเมงตี้ที่กิ่งแก้วนะครับระเบิดจนทำให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างแล้วก็เกิดความสูญเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืมค่ะ
ครั้งนั้นก็เป็นครั้งหนึ่งที่เรานำโดรนความร้อนไปประเมินสถานการณ์ให้กับผบ.เหตุการณ์นะครับว่าในการที่เข้าไประงับเหตุนั้นจะต้องทำอย่างไรเคสนี้ก็เป็นเคสหนึ่งที่ทำให้เกิดเขาเรียกว่าเป็นกระแสในเรื่องของการนำเทคโนโลยีโดรนเข้ามาช่วยเพราะว่าเราจะเห็นว่าเทคโนโลยีโดรนเนี่ย unmanned เนี่ยมาช่วยลดความสูญเสียของเจ้าหน้าที่ได้เยอะหลายเคสที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเสียเจ้าหน้าที่เสียอาสาสมัครคนที่มีความรู้ความสามารถจากเหตุการณ์ภัยพิบัติรุนแรงแล้วเข้าไปปฏิบัติหน้าที่แล้วเกิดอันตรายจนทำให้สูญเสียได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเนี่ยมามากมายเพราะการใช้เทคโนโลยี
ค่ะ อืม ค่ะ
unmanned เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่จะช่วย save เจ้าที่ได้มากที่สุดละก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราจะดำเนินการต่อเนื่องแล้วก็ทำตลอดไปนะครับ
ทีนี้พี่ปุ๋ยเห็นมีน้องๆทีมที่เป็นกลุ่มจิตอาสาในสมาคมเยอะมากทีเดียว เรามีการฝึกอบรมหรือว่าเปิดรับให้ใครก็ตามที่มีความสนใจอยากจะเข้าเป็นแนวร่วมเนี่ยเปิดโอกาสให้อย่างไรบ้างไหมคะ
ยินดีอยู่แล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะเข้ามาร่วมกับสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติทุกคนมีความชำนาญต่างกันนะครับให้สมาคมเราไป
ค่ะ อืม
ผลิตอาหารหรือว่าไปทำอาหารเนี่ยบางคนในสมาคมก็จะไม่ได้เก่งเขาอาจจะเก่งบังคับโดรนแต่คนที่ประกอบอาหารได้ก็อาจจะบังคับโดรนไม่เก่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในภัยพิบัติเนี่ยมันต้องใช้ภาพรวมนะครับใช้คนหลายๆแบบมารวมกันเพราะว่าหน้าที่ในภัยพิบัติแต่ละครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องอาหารการกินก็เป็นส่วนหนึ่งครับก็เป็นส่วนที่หลายๆท่าน
ค่ะ
support กันได้ก็อาจจะไม่ได้เก่งเรื่องเขาไป action ก็สามารถมาทำอาหาร support ให้กับเจ้าที่ได้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับเรายินดีรับทุกท่านครับที่สนใจอยากจะเข้ามาร่วมทีมเรามองว่าสิ่งที่คุณได้มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับได้ให้นะครับได้ให้
พี่ปุ๋ยเคยได้ยินถึงชื่อทีมที่ว่าทีมกู้ภัยสี่ธาตุหรือแม้กระทั่งโครงการที่ชื่อโครงการพี่สอนน้อง อันนี้มีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะคะ
จริงๆโครงการพี่สอนน้องเนี่ยก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มจิตอาสาที่หลายๆส่วนงานเนี่ยเขาอยู่ในเครือข่ายด้วยกันเรามองว่าทุกมูลนิธิหลายๆที่ครับก็เป็นพี่น้องกันทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างกู้ภัยสี่ธาตุเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของติ่งของสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติเช่นกันนะครับ
อืม
ก็เป็นหน่วยงานที่เป็นจิตอาสารวมตัวกันซึ่งเขาเองก็ไปอบรมเป็น instructor ในหลายๆหลักสูตรนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรทางน้ำหลักสูตรการกู้ภัยที่สูงนะครับแล้วเขาก็ไม่อยากจะให้ความรู้ที่ตัวเองได้ร่ำเรียนมาเนี่ยนะครับสูญเปล่าไปนะครับเพราะไม่รู้ว่าตัวเองจะไปเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นแล้วเขาเองก็ถ่ายทอดความรู้เท่าที่ตัวเองมีเนี่ยให้กับรุ่นน้องก็เลยกลายเป็นว่าโครงการพี่สอนน้องแต่คำว่าพี่สอนน้องเป็นการพี่สอนน้องในรูปแบบที่เป็น standard นะครับมีมาตรฐานในเรื่องของการฝึกอบรมอันนี้เป็นการฝึกอบรมที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับก็เป็นลักษณะที่ทำให้เราไปแนะนำให้คนอื่นๆเนี่ยเขาสามารถเรียนรู้ในการช่วยตัวเองแล้วพอช่วยตัวเองได้ถึงจะเรียนรู้ถึงวิธีการช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นนโยบายของสมาคมคือการสร้างคนสร้างความรู้มุ่งสู่นวัตกรรมอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ หมายถึงน้องๆที่สนใจแล้วอยากเข้ามาร่วมโครงการก็สามารถสมัครเข้าไปได้
สมัครเข้ามาได้ติดตามเพจของสมาคมตอบโต้ได้ครับผม
อ๋อค่ะ ทีนี้กลับมาเรื่องเทคโนโลยีนะ พี่ปุ๋ยมองว่าเทคโนโลยีอันเนี้ยน่าจะเป็นจริงๆแล้วเป็นเทคโนโลยีทันสมัยมาก แล้วก็เราเอามาใช้ทดแทนหลายๆอย่างได้ แล้วมันจะทำให้เราสามารถกู้สถานการณ์ได้รวดเร็วด้วยซ้ำไป มีอะไรที่อยากจะแนะนำหรือว่านำเสนอไหมคะว่าจริงๆแล้วเทคโนโลยีเนี้ยนอกจากเข้าไปช่วยคนในเรื่องของผู้ที่ประสบเหตุทางน้ำ นอกจากจะไปช่วยกรณีของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ที่ที่ที่เล่าถึงเรื่องของช้างที่ตกเหวก็ดีอะนะคะ มีอื่นๆอีกไหมคะที่จะแนะนำเพราะพี่ปุ๋ยอะอยากจะเรียนว่าในรายการของเราอะจะเป็นช่วงเช้าที่ท่านท่านหลายๆท่านขับรถไปทำงานนะคะ จะมีทั้งภาครัฐและภาคเอกชน มีอะไรที่จะเสนอแนะต่อภาครัฐไหมคะว่าในส่วนของโดรนหรือว่ายานไร้คนขับเนี่ยน่าจะมีประโยชน์จากที่คุณเคยรู้เพียงแค่การถ่ายภาพก็ดี หรือเอามาใช้ในภาคการเกษตรในเรื่องของการโปรยสารเคมีก็ดี มีอะไรอีกไหมคะที่มีความรู้สึกว่าน่าจะเอาไปพิจารณาลองปรับใช้นะคะ
จริงๆเทคโนโลยีเรื่องโดรนมันมีหลายอย่างนะครับบางคนอาจจะมองว่าโดรนคือโดรนถ่ายภาพบางคนอาจจะมองโดรนอีกประเภทหนึ่งเป็นโดรนที่ใช้สำหรับการรบราฆ่าฟันกันจริงๆแล้วเนี่ยโดรนเนี่ยเป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่เข้ามาช่วยเหลือในหลายๆด้านได้มากมายมหาศาล
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ส่วนหนึ่งเลยที่ผมมองว่าการที่จะลดความสูญเสียในภัยพิบัติได้ดีที่สุดคือการประเมินสถานการณ์หรือแจ้งเตือนประชาชนได้ก่อนล่วงหน้าว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วมีการเตรียมพร้อมในการรับมือ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเทคโนโลยีเรื่องโดรนที่ทางภาครัฐนำมาใช้ในอันดับแรกเลยก็จะเป็นเทคโนโลยีโดรนที่มันเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงนิดหนึ่งนะฮะก็เรื่องของการใช้โดรนในการสร้างภาพถ่ายแบบ digital twin ออกมาก็คือเป็นภาพสามมิติของพื้นที่ต่างๆแล้วมาทำสร้าง
อืม
simulation เรื่องของการจำลองเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆยกตัวอย่างเช่นกรณีเรามีภาพพื้นที่ที่เป็นแบบภาพพื้นที่แบบสามมิตินะครับของพื้นที่ต่างๆหรือเป็นภาพพื้นที่แบบไรด้านะครับของพื้นที่ต่างๆที่เป็นแบบสามมิติอย่างเช่นพื้นที่ลุ่มน้ำต่างๆถ้าเกิดเราจำลองเหตุการณ์ว่าน้ำจะท่วมในปีนี้ปริมาณฝนเท่าไหร่น้ำจะลงมาแค่ไหนนะครับน้ำที่เอ่อขึ้นมาในแต่ละพื้นที่หรือเขื่อนปล่อยมาเท่าไหร่แล้วทำ
ค่ะ ค่ะ
simulation ได้อย่างแม่นยำแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดความไปสื่อสารหรือว่าไปแจ้งเตือนให้กับประชาชนได้อย่างแม่นยำก็จะทำให้ลดความสูญเสียได้มหาศาลอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมมองว่ามันเทคโนโลยีโดรนสามารถทำได้ส่วนที่หนึ่งนะฮะส่วนที่สองเรื่องเรื่องของการเอาเทคโนโลยีโดรนมาร่วมในการบัญชาการเหตุการณ์อย่างเช่นถ้ามีการจัดทีมโดรนเข้าไปถึงพื้นที่ก่อนเนี่ยอย่างภัยพิบัติเนี่ยมีภาพโอเวอร์วิวที่อยู่เป็นภาพมุมสูงส่งให้ผู้บัญชาการเหตุการณ์มองแวบเดียวก็เขาจะประเมินออกแล้วว่าเหตุการณ์นี้จะต้องใช้รถกระเช้าหรือเปล่าใช้รถอะไรบ้างต้องใช้รถน้ำกี่คันรถดับเพลิงกี่คันรถกู้ภัยกี่คันรถพยาบาลกี่คันอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่โดรนถ้าส่งภาพข้อมูลมาให้ได้ก่อนเนี่ยก็จะทำให้ผู้บัญชาการเหตุการณ์ประเมินได้หลังจากนั้นความสูญเสียก็ลดลงไปในขณะเดียวกันพื้นที่ที่เสี่ยงอันตรายมากยกตัวอย่างเคสน้องมาวินเนี่ยถ้าเกิดเราใช้นักประดาน้ำลงไปเราอาจจะสูญเสียคือสูญเสียอะไรทราบไหมครับก็คืออันนี้อันนี้เป็นเคสศึกษาของเราเลยคือว่าถ้านักประดาน้ำลงไปในความลึกไม่ว่าจะเป็นเรียนมาจากที่ไหนก็แล้วแต่นะครับอันนี้อันนี้ต้องขอประทานโทษนะฮะผมผมเองก็เป็นนักดำน้ำท่านหนึ่งเหมือนกันอพอเราจะขึ้นมาในพื้นผิวน้ำเนี่ยพอเราลงไปด้วยความลึกอะไรก็แล้วแต่ก่อนจะขึ้นมาจะต้องมีการพักในแต่ละความลึกแต่ละระดับระดับอยู่แล้วนะครับอาจจะขึ้นมาท้ายสุดเลยประมาณสิบเมตรแล้วก็พักห้าเมตรแล้วก็พักอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เคสของน้องมาวินเนี่ยเป็นจุดที่ทำให้เราได้คิดว่าอ๋อถ้าวันนั้นเราเอานักประดาน้ำนำร่างน้องขึ้นมาด้วยอาจจะทำให้ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าร่างบวมในช่วงที่สิบเมตรเนี่ยดึงนักประดาน้ำขึ้นมาด้วยความเร็วจนทำให้นักประดาน้ำนั้นอาจจะช็อกหรือว่าปรับสภาพร่างกายไม่ทันได้อันนี้ก็เป็นเคสเคสศึกษาเราเหมือนกันว่าอ๋อเราโชคดีมากที่เราใช้อันแมนตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการนะครับ
อืม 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 ค่ะ พี่ปุ๋ยขออนุญาตถามย้อนกลับไปเมื่อสักครู่น่าสนใจทีเดียวถ้าเกิดว่าประเทศไทยอ่ะมีภาพถ่ายทางอากาศอยู่แล้ว merge กับภาพถ่ายทางดาวเทียมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรานำโดรนขึ้นไปวิเคราะห์ในเรื่องของตอนที่มีน้ำหลากอะเนาะตอนเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยทำให้พื้นที่เจ้าของพื้นที่หรือว่าคนรับผิดชอบในแต่ละพื้นที่เนี่ย สามารถประเมินสถานการณ์แล้วก็เข้าให้ความช่วยเหลือกับชาวบ้านได้ทันท่วงทีด้วยเนาะ
ส่วนหนึ่งก็สามารถจำลองเหตุการณ์และสามารถประเมินอย่างเช่นถ้าเป็นน้ำหลากหรือว่าเป็นแลนสไลด์โคลนถล่มเนี่ยครับก็สามารถประเมินได้ว่าตรงไหนที่จะเป็นจุดที่มีความเสี่ยงสูงในระดับไหนนะครับอันนี้เป็นการประเมินความเสี่ยงก่อนแล้วก็สามารถที่จะทำ
ค่ะ อืม ค่ะ
simulation เรื่องของการจำลองเหตุการณ์น้ำท่วมน้ำหลากได้แต่ว่าเทคโนโลยีดาวเทียมณปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีดาวเทียมที่มีอยู่ปัจจุบันยังไม่มี
ค่ะ
LiDAR นะครับหรือว่า LiDAR หมายความว่าเป็นเลเซอร์ที่ยิงลงมาเพื่อสะท้อนวัตถุด้านล่างเนี่ยให้รู้ระดับความสูงนะครับหรือว่า
ค่ะ อืม
terrain ของพื้นที่ว่าความสูงมีสูงต่ำแค่ไหนนะครับแต่ด้วยโดรนเนี่ยเขามีเทคโนโลยี
ค่ะ ค่ะ
LiDAR ที่มาสแกนพื้นที่หรือบินเพื่อสแกนแล้วได้ความสูงที่แม่นยำมากกว่าดาวเทียมเยอะมากนะฮะแล้วก็สามารถทำ simulation ได้อย่างแม่นยำนะครับก็จะทำให้ลดความสูญเสียได้จริงอันนี้เป็นส่วนหนึ่งในพื้นที่ที่มันเป็นภูเขาหรือเป็นพื้นที่ที่สูงอยู่แล้วไม่ใช่เขตเมืองเนี่ยเราอาจจะใช้เทคโนโลยีดาวเทียมปกติได้แต่พื้นที่เขตเมืองที่มันมีการปรับเปลี่ยนภูมิประเทศที่บ่อยครั้งอย่างเช่นมีการถมดินมีการสร้างถนนมีการทำ
อืม
floodway หรือว่ามีการทำบายพาสของเลี่ยงเมืองต่างๆเนี่ยพื้นผิวพวกนี้ยังไม่ได้ถูกปรับแต่งจากดาวเทียมนะครับยังอาจจะยังไม่ระบุได้ว่ามันเป็นพื้นที่สูงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
LiDAR เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่จากโดรนเนี่ยสามารถมาบินแล้วก็วิเคราะห์ได้อันนี้ผมมองว่าถ้าทั้งประเทศทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้การลดความสูญเสียของภัยพิบัติมันไม่ใช่แค่ภัยพิบัตินะจริงๆมันเอาไปใช้ด้านอื่นๆได้อีกเช่นการประเมินภาษีโรงเรือนภาษีที่ดินภาษีป้ายนะครับโอ้เยอะแยะมากมายไปสร้าง
อืม อืม ค่ะ
simulation เรื่องของผังเมืองต่างๆมันองค์ประกอบมันได้หมดเลยรวมถึงการไปสร้างเขื่อนสร้างอะไรพวกนี้ตัวนี้เทคโนโลยีตัวนี้โดรนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากณปัจจุบันนะครับ
อืม พี่ปุ๋ยเข้าใจว่าได้เคยเข้าไปมีส่วนร่วมในการไปช่วยผู้คนที่ติดอยู่ตามบ้านในพื้นที่น้ำท่วมด้วย
ในกรณีภัยพิบัติเวลาน้ำท่วมเนี่ยครับมันจะมีสองคนอยู่สองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งคืออพยพออกมาตามที่เจ้าหน้าที่บอกว่ามันจะท่วม
ค่ะ
ส่วนที่สองคือไม่ยอมออกมาเพราะฉันคิดว่าไม่ท่วมหรอกนั้นนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบที่บอกว่าแสดงว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้มีความเชื่อมั่นในเรื่องของคำแจ้งเตือนพอไม่ไม่เชื่อมั่นเรื่องของคำแจ้งเตือนเนี่ยก็ทำให้เขาก็ยังฝืนที่จะอยู่ในพื้นที่ถ้าเขารู้ว่าโอ้มันอันตรายจริงหรือมันท่วมจริงหรือมันจะลึกจริงเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะทำให้เขาเขาเขาอพยพปรากฏว่าเคสแบบนี้ก็จะเห็นได้ว่าเวลามีน้ำภัยพิบัติรุนแรงเนี่ยก็จะทำให้คนที่ไม่อพยพออกมาก็กลายเป็นผู้ประสบภัยที่ติดค้างตามเกาะหรือว่าตามหลังคาบ้านเลยนะครับจนบางคนอาจจะไปติดบนต้นไม้ก็มีนะครับเพราะว่าจมทั้งหลังคาก็มีอย่างเคสที่อุบลราชธานีเนี่ยนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้โดรนไปสแกนความร้อนนะครับจับอุณหภูมิเนี่ยสแกนดูว่ามีสิ่งมีชีวิตซึ่งมันจะบอกไม่ได้ว่าเป็นคนหรือเป็นสัตว์นะฮะณตอนแรกสิ่งมีชีวิตติดค้างอยู่พื้นที่ไหนบ้างพอโดรนสแกนพื้นที่เสร็จก็จะรู้ว่าจุดความร้อนในเวลาสแกนตอนกลางคืนที่มีอุณหภูมิต่ำนะฮะอุณหภูมิที่มันต่างก็คืออุณหภูมิของคนหรือสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันจะมีอุณหภูมิที่ต่างกว่าพื้นผิว
อืม อืม อืม
ทำให้ระบุออกมาว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเราก็จะสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ในช่วงถัดไปอันนี้เป็นเคสหนึ่งที่เราทำบ่อยฮะเวลาภัยพิบัติเราก็จะค้นหาพวกหมานะครับสุนัขหรือแมวอะไรเงี้ยที่ติดตามต้นไม้ติดตามเกาะเงี้ยแล้วก็ไปช่วยชีวิตเขาเคสเหล่านี้เราทำบ่อยมากนะครับ
อืม ค่ะ เอ๊ะแต่พี่ปุ๋ยสงสัยนิดนึงนะนั่นแสดงว่าภารกิจส่วนใหญ่เนี่ยควรจะทำตอนกลางคืนเพราะเราใช้อุปกรณ์ที่เป็น thermal มาใช้ปฏิบัติการถูกต้องไหมคะหรือจริงๆแล้วกลางวันก็ช่วยได้ด้วย
ก็ช่วยได้ครับกลางวันก็ช่วยได้อย่างเอาเคสอย่างเช่นถ้าเป็นกลางวันเนี่ยก็มีข้อจำกัดถ้ากลางวันแล้วอุณหภูมิไม่ไม่ร้อนนะฮะยกตัวอย่างหลังฝนตกเงี้ยอุณหภูมิพื้นผิวกับอุณหภูมิของสิ่งมีชีวิตต่างกันก็จะทำให้ภาพที่ออกมามันแยกชัดเจนว่าอันนี้คืออะไรนะครับอันนี้คือคนนะอันนี้คืออุณหภูมิที่เป็นสิ่งมีชีวิตนะอันนี้คืออุณหภูมิพื้นผิวแล้วก็จะเป็นภาพที่ชัดเจนขึ้นแต่ถ้าอุณหภูมิพื้นผิวกับอุณหภูมิสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันใกล้เคียงกันก็คืออุณหภูมิที่มันร้อนอยู่แล้วกลางวันเนี่ยมันจะร้อนจัดก็จะทำให้มองค่อนข้างลำบากแต่อย่างเคสน้องมาวินเนี่ยถ้าเป็นใต้น้ำอย่างน้ำลึกเนี่ยกลางคืนจะดีกว่ากลางวันกลางคืนดีกว่ากลางวันกลางคืนหนึ่งชั่วโมงเท่ากับกลางวันสามชั่วโมงเลย
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ต่างกันยังไงก็คือว่าทำงานกลางคืนเนี่ยในส่วนของใต้น้ำนะครับหนึ่งน้ำนิ่งน้ำนิ่งหมายความว่าน้ำบนผิวข้างบนเนี่ยตอนกลางวันลมจะแรงนะครับบนเขื่อนนะครับแล้วก็ทำให้เรือเราอยู่นิ่งกับที่ไม่ได้นะครับ
ค่ะ อืม
พอน้ำนิ่งน้ำไม่นิ่งปุ๊บเรือโคงไปเคงมานะครับก็จับจุดกว่าเรือจะนิ่งได้กว่าจะขยับโดนอะไรได้เนี่ยอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งทำให้เป็นอุปสรรคอุปสรรคที่สองก็คือเวลาเรามองจอมอนิเตอร์เราจะต้องใช้สายตาที่เพ่งไปที่จอเนี่ยเยอะมากเพราะว่าแสงจากภายนอกมันเยอะกว่าแสงที่จอทำให้เรามองภาพเนี่ยเวลาเราดูง่ายเวลาเราดูโทรศัพท์เราเนี่ยกลางสนามฟุตบอลเนี่ยเราจะต้องเพ่งมากแต่ถ้าเกิดเราดูโทรศัพท์มือถือในบ้านที่ปิดไฟมืดสนิทเราต้องหรี่แสงของโทรศัพท์ด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะทำให้เราไม่ต้องเพ่งสายตาไปในการจ้องเยอะก็ทำให้การเมื่อยล้าและการควบคุมนั้นทำงานได้ง่ายกว่าอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งที่เราได้จากการทำงานเรื่องเหล่านี้มาบ่อยๆสิ่งที่เราได้กลับมานอกเหนือจากคำขอบคุณของพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยเราก็ได้ประสบการณ์ของการทำงานในแต่ละครั้งได้ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในแต่ละครั้งก็จะได้ประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปนี่เป็นส่วนหนึ่งที่เงินซื้อไม่ได้ครับ
อืม คุณอัศวินค่ะตอนนี้เรามาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะมีอะไรอยากจะเสนอแนะต่อภาครัฐไหมคะ
ส่วนหนึ่งเลยนะครับก็ก็อยากให้ภาครัฐเนี่ยส่งเสริมเรื่องของมาตรฐานในเรื่องของการกู้ภัยนะครับของอาสาสมัครเนี่ยให้เป็นระบบให้ให้มีมาตรฐานมากขึ้นแต่การที่ภาครัฐจะสร้างมาตรฐานกู้ภัยให้เกิดขึ้นภายในประเทศที่เป็น standard ได้อย่างสง่างามเนี่ยภาครัฐเองก็ต้องมีมาตรฐานของตัวเองเช่นกันนะครับก็คือหน่วยงานของภาครัฐก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ที่เข้าใจระบบเข้าใจเรื่องของจิตอาสาเข้าใจในเรื่องของกระบวนการของการกู้ภัยแล้วก็เข้ามาจัดระบบระเบียบของอาสาสมัครต่างๆให้
ค่ะ
ให้มีสวัสดิการให้มีอะไรที่เวลาเขาไปช่วยเหลือภัยพิบัติต่างๆเนี่ยหน่วยงานหลายหน่วยงานครับที่เสี่ยงชีวิตเข้าไปเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นนั้นเขามีใจมากแต่ว่าเวลาเกิดผิดพลาดหรือว่าเกิดอะไรที่มีความเสี่ยงที่เขาเกิดขึ้นกับตัวเขาเนี่ยอยากจะให้มีในเรื่องของสวัสดิการให้กับพี่ๆน้องๆอาสาสมัครกู้ภัยอาสาสมัครด้านการที่เขาไปช่วยเหลือผู้อื่นอย่างน้อยๆเลยเนี่ยเขามีเกิดเขาเสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บมีการดูแลชีวิตเขาบ้างเพราะว่าชีวิตเขาเนี่ยตอนที่วิ่งเข้าไปเนี่ยหรือไปช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยเขาเอาชีวิตของเขาเนี่ยไปแลกหรือว่าไปเสี่ยงกับผู้อื่นด้วยใจจิตอาสานะครับถึงแม้เขาจะมีหรือมีความรู้มากแค่ไหนก็ตามเนี่ยการไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นภัยพิบัติซึ่งคนอื่นวิ่งออกมาแต่เราอาสาเราเนี่ยต้องวิ่งเข้าสวนทางเข้าไปเพื่อช่วยเหลือคนเหล่านั้นนะครับคนที่เป็นจิตอาสาที่ไม่ได้รับเงินเดือนต่างๆเพราะเขาได้อย่างเดียวคือความสุขจากการให้เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ภาครัฐได้สนับสนุนเขาบ้างก็คือกรณีเขาเกิดเขาได้ได้รับบาดเจ็บในเคสต่างๆที่เป็นภัยพิบัติก็อยากจะให้มีเรื่องของการรักษาพยาบาลการดูแลการเจ็บป่วยหรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้ให้เขาเหล่านี้ได้มีกำลังใจในการช่วยเหลือประเทศไทยโชคดีกว่าหลายประเทศนะฮะผมมีโอกาสได้ไปหลายประเทศไม่เห็นมีอาสาสมัครแบบจิตอาสาแบบนี้เลยคนอื่นเขาแบบเขาเรียกว่าต่างคนต่างอยู่จริงแต่ประเทศไทยเนี่ยถือว่าโชคดีมากเราอยู่ใน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ภายใต้ร่มพระบารมีของรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบเนี่ยนะครับที่มีหัวใจจิตอาสาซึ่งท่านได้สั่งสอนเรามาแบบในเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องของจิตอาสานะครับซึ่งเป็นผู้ให้ก็อยากจะให้ทางภาครัฐให้การสนับสนุนหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
support จิตอาสาในเรื่องของการดูแลสวัสดิภาพของเขาครับขอบคุณ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ แล้วก็จริงๆอ่ะพี่ปุ๋ยก็อยากจะไปแตะเรื่องของแม้กระทั่งเป็นกำลังคนของภาครัฐเองเนี่ยอุปกรณ์ที่ทันสมัยและอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ป้องกันเชิงป้องกันเนี่ยเราก็ควรจะพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะคุณอัศวินว่าไหมเพราะหลายครั้งเองอย่าว่าแต่จิตอาสาเลยพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ภาครัฐเองก็ยังได้อุปกรณ์ที่ไม่ได้ครอบคลุมถึงหลายๆอย่างในเรื่องของมิติความปลอดภัยเนาะคุณอัศวินว่าไหม
ผมมองว่าบางทีผู้ใหญ่เองเนี่ยก็ต้องมองถึงในเรื่องของที่ภัยพิบัติเนี่ยต้องยอมรับว่าคือพอมันไม่เกิดเนี่ยก็เลยไม่อยากลงทุนแต่พอมันเกิดปุ๊บเนี่ยมันจะมันต้องมีพร้อมไว้ก่อนมันก็เยอะเหมือนกันกับการป้องกันผมมองมองว่าในอนาคตเนี่ยการรบราฆ่าฟันกันเนี่ยการต่อสู้กันในรูปแบบที่แบบเอาเป็นเอาตายเลยเนี่ยมันจะน้อยลงนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดภัยที่รุนแรงที่สุดนอกเหนือจากภัยคุกคามที่รุนแรงที่สุดคือภัยคุกคามจากจิตใจมนุษย์นะครับ
ค่ะ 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 อืม
อันดับรองลงมาก็คือจะเป็นภัยคุกคามเรื่องของจากภัยธรรมชาตินะครับจากจิตใจมนุษย์เนี่ยเป็นอะไรที่แบบสุดยอดที่สุดแล้วก็ร้ายแรงที่สุดแล้วก็รองลงมาก็ภัยจากธรรมชาตินี่แหละที่เราห้ามไม่ได้เลยอยากจะมองว่าการที่เราจะเตรียมตัวรับมือกับสิ่งเหล่านี้ก็คือจะต้องมีอุปกรณ์ที่ทันสมัยตามโลกให้ทันครับว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรก็ตามที่เทคโนโลยีมันพัฒนามากขึ้นเนี่ยภัยพิบัติมันก็เปลี่ยนแปลงไปเช่นกันเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่ทำเกี่ยวกับการดูแลเรื่องภัยพิบัติจะต้องมีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาหยุดไม่ได้เลยฮะหยุดเมื่อไหร่ล้าหลังทันที
อืม นั่นก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องเตรียมไว้ก่อนไม่ใช่ว่ารอให้เกิดเหตุนะคะแล้วค่อยมาจัดเตรียมซึ่งตรงนั้นก็จะไม่ทันแล้วท้ายสุดค่ะช่องทางการติดต่อหรือการติดตามผลงานหรือแม้กระทั่งสมัครเป็นจิตอาสาของทางสมาคมค่ะ
จริงๆแล้วสามารถประสานงานได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า แปด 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 ได้นะฮะสายด่วนของทางสมาคมนะครับ
ท่านผู้ฟังสนใจอยากจะเป็นส่วนส่วนหนึ่งไม่สามารถเข้าไปเป็นจิตอาสาได้ แต่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในการบริจาค หรือว่าการช่วยเหลือเนี่ยทำได้ไหมคะ แล้วก็ช่องทางไหนคะ มีเพจหรือว่ามี Facebook หรือมีเว็บไซต์ไหมคะ
ต่อเพจสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติประเทศไทยได้เลยนะครับก็คือทางเราเนี่ยยินดีฮะภัยพิบัติในแต่ละภัยพิบัติทุกคนสามารถเป็นจิตอาสาได้หมดนะครับอย่าคิดว่าตัวเองเฮ้ยเหตุการณ์อย่างนี้เราทำไม่ได้หรอกอย่างน้อยๆเลยคุณสามารถให้ได้ไม่อย่างไหนก็อย่างหนึ่งแน่นอนนะครับถ้าคิดให้ดีนะฮะเราให้ได้ไม่อย่างไหนก็อย่างหนึ่งในเคสภัยพิบัตินั้นๆหากเรามีจิตของการให้คืนกับสังคมเราคือทีมเดียวกันแล้วครับ
สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับบทสนทนาดีๆในวันนี้นะคะ พี่ปุ๋ยมั่นใจว่าท่านผู้ฟังจะได้รับเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภารกิจที่ผ่านมาของทางสมาคมก็ดี ยังเสริมด้วยแนวคิดว่าเราจะสามารถนำเทคโนโลยีมาช่วยเหลือเชิงป้องกันให้กับประชาชนชาวไทยได้อย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆ และขออนุโมทนามายังคุณอัศวิน แล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะ สุดยอดมากๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Time for teen.
Time for teen.